โอ้โห พี่แท็กซี่หรืออาสมเนี่ย พระเต็มเลย
อ้าวของดีเท่านั้นแหละเนี่ย
เหรอ
จะไม่ไหว้กันอีกเหรอ จะไปไหนอ่ะ
สาทรจ้ะ
โอ้โหหนูจะไปทำไมวะสาทรเนี่ยหาที่จอดรถได้จราจรติดขัดตำรวจเขาจับ
พี่จะหงุดหงิดอะไรพวกผมมาพวกผมมาจากต่างจังหวัดกัน
กับมาทำไมกันเยอะแยะล่ะต่างจังหวัด โอ้โห แต่ก่อนกรุงเทพมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะคนก็ไม่เยอะนะคนต่างจังหวัดนี่แห่กันเข้ามามาแย่งกันอยู่มาแย่งกันกินมาแย่งกันใช้มันแน่นไปหมดเลยตอนเนี้ยอากาศก็ไม่ดีฝุ่นก็เยอะรู้ไหมว่าไอ้ PM 2.5 เนี่ยมันเต็มเมืองไปหมดแล้วตอนนี้คนจะออกจากบ้านนี้จะต้องใส่หน้ากากกันออกจากบ้านเดินไป The Mask Singer เป็นตอนเนี้ย
โอ้โห พี่รู้จัก The Mask Singer ด้วยเหรอ
รู้สิ
โอ้โหชอบหน้ากากอะไรเนี่ย
มะตูม
มีด้วยเหรอพี่
ตากูจะบอด
ทุเรียนยังมีเลยภาษาอะไรมะตูมจะไม่มี
อะไรนี่พี่เป็นคนกรุงเทพป่ะครับเนี่ย
เป็นคนกรุงเทพตั้งแต่ชาติที่แล้วกรุงเทพจริงๆไงน้องมันมีทั้งหมด50เขตพี่จะบอกให้
ครับพี่
มีแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยผ่ากลางระหว่างฝั่งธนกับฝั่งพระนครมีประชากร5,680,000 กว่าคน
เขาชื่ออะไรบ้างอะพี่
ไปถามพ่อมาดูกันแล้วกัน
แสดงว่าพี่รู้จักทุกที่เลย
ทุกที่เราพูดให้ฟังอ่ะ
ลาดปลาเค้ารู้จักปะ
ไอ้ลาดปลาเค้าเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นที่ลาดมีปลาซุกซุมมาก
ซุกซุม
เจ้าของที่เนี่ยเป็นคนหวงปลามากบริเวณนั้นเขาบอกว่าปลานั้นเป็นของเขาก็เลยมีที่มาของลาดปลาเค้าไง
โอ้ แล้วลาดหลุมแก้วพี่
ยายแก้วเนี่ยนะเป็นเจ้าของที่เวลาเขาตายไปเนี่ยเขาก็เลยฝังในหลุมไง
อ๋อเขาก็เลยเรียกว่า
ลาดหลุมแก้ว
แล้วยายแก้วเป็นไงพี่
ไปถามแม่มึงดูกันแล้วกัน
พี่หงุดหงิดเรื่องอะไรเนี่ย
เศรษฐกิจมันไม่ดี
เหรอ
มันจะตายกันอยู่แล้วตอนนี้คนจนก็จนคนรวยก็รวยชิบหายไปวอดรู้ไหม
โอ้ยพี่คนรวยเขาทำหมากินเขาก็รวยอะสิ
มันขายยาบ้าไงมันถึงรวยไง
เฮ้ยพี่รู้ได้ไงเนี่ย
กูซื้อทุกวัน
เฮ้ยนี่พี่เสพเหรอ
พี่ไม่ได้เสพหรอกพี่เป็นสายให้ตำรวจเว้ย
เป็นของลับ
อย่ามาทะลึ่งกับพี่นะสายลับไง คณะอะไรนะ